นหนึ่ง
อ้าวถ้าเพเล็กว่า
ลงพาย
มาแล้วจ้า
ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นประเภทสามสิบไปพายครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพายเพชรครับดูที่ว่าพายเพชรจะพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินกรกฎกรกฎนาวาดูที่ว่ากรกฎนาวาหรือว่ากระดักกระดาร่องน้ำน้ำเงินเริ่มเปิดในพายไล่บทไล่บีขยี้กันมาแล้ว
ไม่รู้ว่าจะขยี้ได้หรือไม่พายเพชรบอกเที่ยวนี้จะทำเต็มตัวจะทำได้หรือไม่มาเหมือนกันเจเบอร์มาเพื่อจะเอาแชมป์จะทำได้หรือไม่เจอใครไม่เจอเจอปรากฏนาวาล่องน้ำสีน้ำเหมือนต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันในเมื่อใบต่อใบตาต่อตาฟันต่อฟันใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ใครหมดใครไปเหลือดีจากเพชรบุรีซัดไก่ตัวเหนือสุดเหนือสุดแดงสนามจากจังหวัดเชียงรายเอาไว้ในน้ำพายเพชรลงน้ำแดงพายเพชรไม่ยอมแล้วกรกฎกรกฎนาวาลงน้ำน้ำเงินประกาศศักดาพายแบบสบายสบายแล้วครับเพราะว่าพายเพชรท้อใจซะแล้ว
เอาเลยพายเพชรแง่ไปเห็นเฮ้ยกรกฎนาวาในท้ายมันใครวะเนี่ยคุณคุณหน้าบอกว่ากรกฎนาวาก็พายแบบสบายๆค่อยๆเฮี้ยวค่อยๆเฮี้ยวค่อยๆเฮี้ยวพายเพชรหนีเข้า
เส้นชัย
ครับ
พายเพชรตกกระใจบอกว่าเฮ้ยในหัวมันไอ้ปุ้ยนี่หว่า
กรรมการไม่รอช้ายกธงน้ำเงินครับ ให้กรกฎนาวาเป็นฝ่ายชนะ กรกฎนาวาเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ต้องขออภัยครับปุ้ยบอกก็ต้องขออภัยเพราะปุ้ยตกงานครับ
ต้องขออภัยรอใครไม่เป็นว่างั้น
ครับต้องขออนุญาตได้ขอบพระคุณครับ พระประหลัดเอกลักษณ์วิรัตเกษมครับหลวงพี่แม็ก จากวัดป่าสักหางเวียงตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน